นะครับมาดูตู้เชื่อมปั่นไฟนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลสามสูบนะ ไฟออกแรงมาก นะ ตัวนี้เป็นที่เร่งเครื่องนะครับ ตัวนี้เร่งเครื่องนะคันเร่งนะ นี่เราเทสให้ดูก่อนนะครับ นะ คีบให้ดูนะ ไฟออกนะครับ ไฟออกทุกหัวนะครับ ไฟออกทุกหัว นะ เราเขี่ยดูตัวนี้เป็นหัวหลักนะฮะสายบวกขั้วบวกนะ นี่ลบ มีทั้งหมดสามหัว นะ ตามขนาด นะครับ นะ เอาลองเชื่อมดู ไฟแรงมากเลย นี่เราเร่งเครื่องตัวนี้นะครับ นี่ เครื่องดีมากครับ เอาลองลวด แอล ดูตัวนั้นลวด แอล นะ อ่า เห็นไหม เชื่อมได้ดีมากๆเลย นะครับ พอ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 
บอกไม่ได้อะ
นี่ปรับรอบเครื่องนะครับเบา เห็นนะเราเร่งเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้งานได้ทุกหัวเลยนะ ตัวนี้เราเบาเครื่องนะครับ นะ นี่นะครับ ใช้งานได้ดีมากเลย นะ ตัวนี้เบาดับเหรอ นี่เราเบาๆนะ นี่ เอตัวนี้เราเทสให้ดูว่าไฟออกทุกหัวนะครับ คีบขั้วหลักไว้ขั้วบวก นี่หนึ่งสอง สามออกทุกหัวนะครับไฟ นะ ลองดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่เลย อ่ะ
แบตไม่ค่อยดีนะเฮีย
เอออันนี้แบตไม่มีนะครับเออมาลอง test ให้ลูกค้าดูนะ นี่เราพ่วงไฟให้ดูแค่นั้นเองอลองสตาร์ท โอเคสตาร์ทติดง่ายมากเลย เครื่องดีมากๆนะครับ เอาออกแล้วอ่า ท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้าไปสอบถามได้ครับ ที่ Tractor Backhoe นะ ศูนย์แปดหนึ่งหกสองสองหนึ่งสองเก้าเก้า ศูนย์แปดหนึ่งหกสองสองหนึ่งสองเก้าเก้า เอาลองเชื่อมดู เร่งเครื่องหน่อย อ่า อันนี้เราลอง test ลวด L ไปเลย อ่าเร่งเครื่องอีกหน่อยเร่งเครื่องอีกหน่อย โอเค เอา นี่ลวด L นะครับ L ห้าหก อ่า ใช้ดีมากพอก่อน อ่า เครื่องแรง ดีมากเลย อาเชื่อม แรงมากแรงมากนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งหกสองสองหนึ่งสองเก้าเก้าท่านใดสนใจซื้อเหมาก็เราก็ยินดีขายนะครับ เครื่องจักรมีหลากหลายโอเคพอ